เห็นในหนังจีนที่โดนแทงที่ท้องแล้วเลือดออกที่ปากมันจริงเหรอครับ มันก็มีส่วนที่จริงอยู่ แล้วก็มีส่วนที่ไม่จริงด้วยนะฮะ ยากอยู่ซับซ้อนอยู่ต้องรู้ anatomy ก่อน อันนี้รูปากกับรูจมูกเรานะฮะ สุดท้ายมันจะไปเชื่อมกันด้านหลัง แล้วก็ลงมาที่คอแยกออกเป็นสองท่อ ท่อหน้าก็คือหลอดลมครับ ลงไปที่ปอด ท่อหลังก็จะเป็นหลอดอาหาร ลงไปที่กระเพาะแล้วก็ต่อเป็นลำไส้เล็กนะครับ อีกนิดนึงก็คือตรงกระเพาะเนี่ยมันจะมีหูรูดอยู่ 2 จุด ทางเข้าอันหนึ่งทางออกอันหนึ่งเพราะกระเพาะมันต้องบีบตัวย่อยอาหารแล้วก็ปล่อยกรดใช่ไหม ของในกระเพาะมันจะได้ไม่ทะเล็ดออกไปข้างบนแล้วก็ข้างล่าง กรดในกระเพาะก็จะได้ไม่ไป burn หลอดอาหารแล้วก็ลำไส้ด้วย นึกออกไหมฮะ ทดไว้ในใจก่อน แปลว่าถ้าเราเอาตาม anatomy เนี่ย ถ้าโดนแทงท้องเลือดออกกระเพาะอาหารหรือลำไส้ มันก็น่าจะไปออกปากได้ถูกไหมฮะ ก็ทางมันเชื่อมกันน่ะ หรือถ้าแทงอกเข้าปอดเลือดออกในปอด มันก็ต้องมาออกปากได้เหมือนกันเพราะทางมันเชื่อมกัน แต่ชีวิตจริงมันไม่เหมือนในละครครับ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เอาที่ท้องก่อน เวลาเลือดมันออกในกระเพาะอาหารเนี่ย ไม่ต้องเอาเคสโดนแทงหรอกครับ เอาเคสคนที่เป็นแผลในกระเพาะอาหารนะเลือดออกเหมือนกัน เลือดเข้าไหลออกปากไหม ไม่นะ ระบบอาหารเนี่ยมันถูกสร้างให้ทุกอย่างไหลไปตามทางของมันครับ เลือดมันก็จะไหลจากกระเพาะไปลำไส้เล็กไปลำไส้ใหญ่ โดนแบคทีเรียในลำไส้ใหญ่ปู้ยี่ปู้ยำ สุดท้ายก็ขี้ออกมาเป็นเมเลนาดำๆเหม็นๆอีๆครับ ลองไปย้อนดูนะเรื่องเมเลนา ถามว่าเราเลือดในกระเพาะอาหารมันท้นมาออกปากได้ไหม ก็ได้เหมือนกัน แต่เลือดมันต้องออกเยอะมากๆแบบทะลักทลายหลายร้อยซีซีครับ มันไหลลงไส้ไม่ทันไง แต่มันจะท้นท้นท้นออกมาไหลย้อยออกมาสวยๆไหม ไม่ครับ ทุกคนจำได้ไหมพี่หมอบอกว่ากระเพาะมันมีหูรูดอยู่ตรงทางเข้าอ่ะ มันไม่ยอมให้เลือดออกไปหรอกครับ แต่เลือดมันเยอะมากจนความดันมันชนะหูรูดแต่มันก็พรวดออกไปดิ ก็คืออ้วกออกมาแหละ อ้วกเป็นเลือดฮะ อารมณ์เดียวกันกับตอนที่เรากินเยอะแน่นแล้วอ้วกอ่ะ ไม่มาไหลย้อยออกมาสวยๆแล้วครับ ไม่มี อีกประเด็นก็คือ timing ฮะ หลังโดนแทงอะเลือดมันต้องออกมาพักใหญ่เลยครับ มันถึงจะเยอะจนมันอ้วกออกมาได้อะแทงปุ๊บออกปั๊บแบบในหนังจีนอะไม่มีครับ แล้วเลือดออกมาหลายร้อยซีซีขนาดนั้นน่ะนางน่าจะช็อกไปแล้วนะ ไม่น่ามีสติสตังมาพูดสั่งเสียอะไรทั้งนั้นนะอ่ะ ผ่าน ต่อไปที่อกกันบ้าง สมมติโดนแทง โดนยิงก็ได้ เข้าปอด หรือจะโดนฝ่ามือพิชิตมังกรก็ได้ครับ ปอดฉีก ทั้งหมดเนี้ยทำให้เลือดออกในปอด ตาม anatomy ก็น่าจะท้นขึ้นมาตามหลอดลมมาออกปากได้ใช่ไหมครับ แต่ความเป็นจริงมันก็ไม่ได้ย้อยออกมาสวยๆเหมือนอมน้ำแดงอีกแหละ เลือดในทางเดินหายใจเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมครับ ร่างกายก็จะกำจัดโดยการไอออกมา เราจะไอออกมาเป็นเลือดครับ เป็นฟองฟอดๆแดงๆชมพูชมพู แล้วทุกคนรู้ไหมเลือดมาออกในปอดเนี่ยมันท่วมถุงลมครับ มันหายใจไม่ได้ เพราะฉะนั้นสภาพเนี่ยต้องไอต้องหอบเหนื่อยฮะ ไม่มีทางมาพูดบอกรักหวานจ่อยได้หรอกครับ ถ้าโดนฝ่ามือพระยูไลไปอะดังนั้นสรุปนะครับ ออกปากได้แต่ไม่เหมือนในหนังนะ เพราะของจริงอนาถกว่าเยอะครับ เออ ถามดีกว่า ถ้าโดนแทงเข้าหัวใจอ่ะ จะเป็นยังไง เม้นตอบไว้เลยครับ